วัตถุมงคลนะครับที่จะนำให้ชมในวันนี้นะครับ เป็นพระ นะพระผงนางพญารุ่นแรกนะครับ ปลุกสร้างไตรมาสนะครับ ปี 2551 นะครับ ของหลวงพ่อเอียดนะครับ วัดไผ่ล้อมนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ เป็นพระนางพญารุ่นแรกของหลวงพ่อเอียดนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเกศาด้วยนะครับ ให้ดูพิมพ์นะครับ ก็แกะพิมพ์ได้สวยงามนะครับ นี่นะครับ ลักษณะพิมพ์นะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นยันอีกลักษณะยันหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเอียดนะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นตะกรุดทองเหลืองนะครับ ต่อโค้ดนะครับ นี่นะครับ ตะกรุดทองเหลืองต่อโค้ด พระผงนางพญารุ่นแรกนะครับ ตะกรุดทองเหลืองเนี่ยจะสร้างทั้งหมด 3,520 องค์นะครับ พระรุ่นนี้นะครับ พระนางพญารุ่นแรกรุ่นนี้ที่เป็นตะกรุดทองเหลืองนะครับ จะสร้างทั้งหมด 3,000 นะครับ 520 องค์นะครับ เป็นเนื้อผงว่านนะครับเสน่ห์จันแดงนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อผงว่านเสน่ห์จันแดงนะครับ แล้วก็จะมีตะกรุดทองด้วยนะครับ รุ่นนี้จะมีตะกรุดทองด้วย ถ้าตะกรุดทองก็สร้าง 300 องค์นะครับ ตะกรุดเงินสร้าง 1,500 นะครับ แล้วก็ตะกรุดทองเหลืองสร้าง 3,520 นะครับ ก็ถือว่าสร้างไม่เยอะนะครับ ก็เป็นพระนางพญารุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อเอียดนะครับ ก็เป็นพระที่น่าใช้นะครับ เพราะว่ามีเกศาหลวงพ่อด้วยนะครับ เป็นเนื้อผงว่านเสน่ห์จันแดงนะครับ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ไม่ค่อยเจอนะครับ เจอน้อยนะครับ ของหลวงพ่อเอียดนะครับ วัดไผ่ล้อมนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ก็เช่ามาไม่แพงนะครับ พระนี้ก็ยังเป็นหลักร้อยอยู่นะครับ แต่ผมสะสมวัตถุมงคลหลวงพ่อเอียดด้วยนะครับ ก็เลยนะครับ เจอรุ่นไหนที่ราคาไม่แพงมากเราก็เช่าเก็บนะครับ อันนี้ก็นำมาให้ชมนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดนะครับ ติดตามนะครับ ช่องฮัท อยุธยาด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ